สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นกวักมรกตดำนะคะ นี่ค่ะมีนา Channel ซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีใบเหลืออยู่แค่4ใบนะคะ เพราะว่ามีนา Channel ตัดเด็ดใบค่ะ แล้วก็มาปักชำไว้ค่ะ เขาเรียกว่าการชำใบเพื่อขยายพันธุ์นะคะ ก็ตะมุ้งตะมิ้งน่ารักสไตล์เรานะคะ นี่นะคะ กวักมรกตนะคะเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ แต่ว่ากวักมรกตสีดำเนี่ยค่ะเขาก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ เราก็เลยซื้อมาต้นเล็กแล้วก็ลองชำใบดูนะคะนะนี่นะคะใบที่เราเด็ดมานะคะ ก็ทั้งหมดนี่ค่ะก็ยังมีอยู่ที่ต้นเขานะคะ แล้วก็กวักมรกตอะค่ะถ้าสมมติเราไม่ได้อยากจะให้เขาโต เราอยากที่จะเลี้ยงโชว์ไว้ในที่ทำงานบนโต๊ะทำงานเนี่ยเราสามารถที่จะจำกัดพื้นที่ของกระถางเขาได้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะชำออกมานะคะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะเพื่อนๆดึงใบนี้ละกัน นี่นะคะ จุ๊บเห็นไหมคะเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆคล้ายๆตุ่มคล้ายๆแก้วอะนะคะเนี่ยนะคะเพื่อนๆชัดไหมอะนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะจับปักไปง่ายๆเองค่ะเพื่อนๆอันนี้มีนา Channel ก็ไปล้างมาแล้วนะคะแล้วก็เตรียมดินขั้นตอนการเตรียมดินเนี่ยเราก็ใส่กระถางนะคะผสมดินเสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะให้ดินเขาชุ่มๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ยุบตัวนะคะเนี่ยค่ะกดดูนี่นะคะใส่กระถางเล็กๆแล้วเราก็เอาต้นใบนะคะใบกวักมรกตที่เราชำไว้อะค่ะเพื่อนๆขออนุญาตใช้มือเลยนะคะนี่ค่ะจิ้มไปแล้วก็แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะก็เป็นการขยายให้เขาเป็นต้นอีกหนึ่งต้นนะคะนี่ค่ะดูสิคะเหมือนลูกแก้วเลยนะคะขาวใสน่ารักเชียวค่ะจุ๊บนี่นะคะแล้วก็กดเข้าไปนิดนึงนะคะแล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมากวักมรกตนี่เขาอยู่ได้ง่ายๆสบายๆเลยเห็นไหมคะอันนี้ก็อีกหนึ่งต้นเดี๋ยวมีนา Channel ก็จะไปใส่กระถางใหม่นะคะแล้วก็ต้นนี้ก็จะใส่ปุ๋ยบำรุงต้นเขานิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เขามีกิ่งมีก้านออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าอันนี้ปักไว้เนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลเขาเลยเห็นไหมคะขนาดเราปักไว้แบบว่าดูบ้างไม่ดูบ้างเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย มีเหมือนลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วสารพัดนึกค่ะน่ารักเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับการชำใบกวักมรกตดำค่ะ ง่ายนะคะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ